ร้านข้าวหน้าปลาไหลนะคะ เดี๋ยวทำภารกิจเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวที่ร้านนี้กัน ปีเมื่อปีก่อนนู้นก็มานะคะ ก็มาทานร้านนี้ คนต่อแถวเยอะมาก คิวเยอะมาก เดี๋ยวทำภารกิจเสร็จจะรีบมา
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขวัญพามากินข้าวหน้าปลาไหลย่างย่านนาริตะ ร้านนี้ร้านเก่าแก่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการสั่งอาหาร แล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ
เซตสามพันเก้า มันดีแบบนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ ทริปเที่ยวญี่ปุ่น สิบห้า วันโกเบ เกียวโต โอซาก้า โตเกียว จะพาไปเที่ยวที่ไหนกินอะไรชอบอะไรอย่าพลาดแล้วกดติดตามกันนะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ขออีกครั้งนี่นะคะ เราจะขึ้นไปทานบนชั้นสองนะคะ ต้องถอดรองเท้านะคะ วิ่งมาเหนื่อยมากเลยหอบแฮกแฮกเสียง โอเค เดี๋ยวถอดรองเท้า ต้องค่อยๆขึ้นนะคะ บันไดชันมาก
เราขึ้นมาไม่ทันนะคะ แค่เปิดร้านยังไม่ทันถึงห้านาที ที่นั่งดีๆก็โดนจองไปหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้นั่งวิวตรงนี้ชั้นขึ้นมาชั้นสองนะคะ ใครมาทานร้านอาหาร อ่า ร้านข้าวหน้าปลาไหลร้านนี้นะคะ ถ้า อ่า ด้านล่างก็จะเป็น เป็นโต๊ะนั่งเนาะ เป็นโต๊ะนั่งแล้วมีเก้าอี้ แต่ว่าถ้าขึ้นมาชั้นสองก็จะเป็นแบบปูเสื่อละ มีเบาะนั่งนะคะ แล้วก็วิวก็แบบบรรยากาศญี่ปุ่นมาก
ที่นั่งชั้นสองนะคะ ก็เกือบเต็มหมดแล้วนะคะ มองทางไหนก็จะมีแต่คนนั่งนะคะ เราจะไม่ไม่แพนกล้องไปหาเขานะคะ
ลองสั่งดูนะ
เดี๋ยว สั่งเมนูอาหารนะคะ สั่งผ่านทางนี้ได้เลย
นั่นน่ะ
จำนวนสองคนไง number people สองคน
อืม อ๋อโอเค
อ่า แล้วก็โอเค
แล้วก็กดโอเค
รอแป๊บนึงอ่าเมนูอาหารขึ้นมาแล้วนะคะว่าจะกินแบบไหน
นะครับอ่าโอ้โห กินอะไรดี อูไนอูนจู
ขอน้ำโอ้อยากได้น้ำซุปอะ มันมีเป็นเซตนี่
อ่า มีเป็นเซตด้วย
ใช่ เดี๋ยวดูเมนูก่อนเนาะ
อืม
ว่าอะไรมั่ง
มีแบบ
วันนี้เรามากินข้าวหน้าปลาไหลนะคะ
เดียวด้วย แล้วก็แบบอันนี้น้ำดื่ม
อืม
อ๋ออันนี้ free service นะครับ อยากได้ service อะไรถ้วยชาม โอ้โห สามารถสั่งได้เลยนะครับ take out อ่า take out เมนูเดี๋ยวสั่ง take out ด้วยกำลังเลงเดี๋ยวไปฝากคุณพ่อคุณแม่
อืม
อ่ะ ก่อนอื่นเอาก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินเซตสองพันเก้าบวกกับน้ำซุปนะคะ เพราะว่าเซตสามพันเก้านี้ไม่น่าจะกินหมดเพราะว่ามันข้าวจะเยอะ
เพราะเดี๋ยวนี้เราจะไปกินอะไรอย่างอื่นเยอะด้วย
ใช่
ก็เอากินให้แบบเพราะเราก็เคยมากินแล้วก็อร่อยก็เผื่ออย่างอื่นเนี่ยโทษนะ
ถูกต้อง อืม
มันมีอย่างตัวอื่นเนี่ย
อ่ามีตัวอื่นด้วย
ให้
คือปลาไหลเขาเนี่ยมันกินได้ทุกส่วนเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
แม้แต่ก้างปลาไหลก็กินได้นะเขาก็มี
cancel ก่อนอืม
มีปลาไหล
เนี่ย เนี่ยมีก้างเห็นนะ
อืมมีมีก้างกรอบๆที่ชุบแป้งทอดก็มีนะก้างเขานี่ไงข้าง
อืม นี่อันนี้ส่วนไหน
ที่ร้านข้างล่างที่ร้านที่ห้าร้อยเยนข้างล่างอ่ะ
นี่ส่วนไหนนะรู้รู้อันนี้จะดูก่อนว่าส่วนไหน
ไม่ใช่ที่มันขึ้นสไลด์อีก อ่า
ส่วนคอมันหรือเปล่า อืม
นี่นะคะ นี่คือก้างปลาไหลอร่อยมากกรอบๆนะคะ
อืม กินเล่นได้
ทอดกรอบกินเล่นได้ อ่านี่ก็จะเป็นซุปอ่าซุปซุป
นี่ก็เป็น
มิโซะซุปนะคะนี่เป็นมิโซะซุป
เพิ่มซุป ถูกไหม เพิ่มซุปอ่า
ถูก อันนี้เซตสามพันเก้านะคะ ก็จะมี
นี่อะไร
อ่า ถ้าเลือกไซส์ใหญ่ก็บวกเพิ่มอีกร้อยห้าสิบเยน
โอ้ไม่เอา
อ่า ถ้าไม่เอาก็เซตนี้กับสามพันเก้ากับน้ำซุปได้เลย
อ่ะ เราก็อันนี้เราจะเลือกเพิ่มอีกไหม
ก็รวมเป็นอ่า
เป็นซุปเพิ่มเราก็ไม่เอา
เออใช่
เราก็เอาเลือกครบตัวนี้นะ แล้วเราก็ confirm ก่อนนะ confirm ก่อน อ่าหนึ่งละออเดอร์
อืม
ออเดอร์ที่สองก็เอาเป็นเซตนี้เนาะ
อ่า ใช่
แล้วก็ confirm
อ่า
น้ำซุป เห็นไหมจะเอาน้ำซุปไหม
ค่ะน้ำซุป
เราก็เพิ่มน้ำซุปแต่ไม่ไม่เพิ่ม
เอาน้ำซุป
เราก็ confirm นะ
ไม่เพิ่มข้าวอืม
สองออเดอร์ละ
อือ
แล้วคราวนี้เราอยาก ผมอยากจะลองตัวนี้ครับ ตัวนี้ ก็หนึ่งออเดอร์ confirm
อืม
นะคะ แล้วตัวอื่นเราคงเราไม่นะอันนี้เราไม่เอาแล้วเนอะ เพราะเรากินมาแล้ว
เออใช่
หรือจะเอาไหม แล้วแต่ อ่ะอยากอยากกินใช่ไหม
เรากลัวจะไอพอ
เออ ถ้าไอก็ยังไม่ต้อง
อืมขวัญเจ็บคออยู่ด้วย
โอเค อย่างนั้นเราเท่านี้เลยนะ
ไม่เอา ค่ะ
ตกลงก็ เราก็ออเดอร์ไปเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็เพิ่มออเดอร์
อือฮึ
ในเรื่องของ take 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 out นี่ take out ก็จะมีพวกนี้ นี่
สั่งกลับบ้านนะคะ
สั่งกลับบ้านนะครับ
เราก็ดูเลยว่าจะสั่งแบบไหน
ก็จะมี
เออไม่รู้ลูกจะกินป่ะพี่เหมยข้าวหน้าปลาไหลอ่ะ
เป็นข้าว อืม
อืม
อ๋อเดี๋ยว ถ้า take out จะมีแค่นี้
อืม
จะมีแค่นี้ คราวนี้ผมจะสั่งกลับบ้านนะครับ ก็คงจะสั่งเป็นเซตให้คุณพ่อนะครับ เซตหนึ่ง แล้วก็ เวลาสั่งกลับบ้านนะครับ เมื่อเลือกแล้วเนี่ย เขาก็จะมีให้เลือก กล่องอุ่นนะกล่องอุ่น
เออกล่องอุ่นร้อนนะกล่องเอออืม
ก็เพิ่มให้ด้วย โอเคก็ confirm อันนี้ชุดหนึ่งให้ป๊ากับแม่ ส่วนของเด็กๆก็เป็นชุดนี้นะครับ confirm อืม สองออเดอร์ ออเดอร์ โอเค เราก็ confirm อืม
โอเค ส่งเรียบร้อยแล้ว อืม
เมื่อตะกี้มาถึงที่นั่งนะคะ เขาก็เสิร์ฟผ้าอุ่นให้เรานะคะ ตอนนี้ผ้าอุ่นๆกลายเป็นผ้าเย็นไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ไว้เช็ดมือนะคะ เวลาเราทานอาหารเสร็จก็เช็ดมือเช็ดปากได้นะคะ
ありがとうございます
อ้าวมาแล้ว มาแล้
ありがとう
ว อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ
ใช
นี่ก็จะเป็นเซตเล็กอ๋อ
่ มาแล้วนะครับ
ค่ะ น้ำซุปพร้อมกับผัก
เดี๋ยวเรามาเปิดดู
All for you, okay.
โอเค ありがとう
はい。お土産はいっかいのお土産コーナーになります。Uh, the, your souvenir, uh, you pick up, uh, first
อ่า
Take out
floor.
อ่า
take out อ๋อ take out ลงไปแล้วล่าง
Take out, second,
อ่าอ่า yes
อ๋อ ありがとう
โอเค
はい。The cashier is there.
thank you
Cashier is there.
อ่าอ่าโอ
Take out the floor. Okay. Uh, yeah, pick up, pick up, souvenir pick up,
อ่าโอเค
first floor.
yes
Just use this Japanese paper. It goes well with eel.
อ่า
Sprinkle little.
อ่าโอ
Okay, just enjoy meal.
เค just
And we have eel sauce here.
อ่าโอเค
Okay,
あ りがとうござ います
thank you thank you ค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่านะคะ อาหารที่เราสั่งกลับให้ลงไปรับข้างล่างนะคะ
อื
ทานเสร็จแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็เช็คเงินได้เลย
ม
นี่นะคะ แล้วก็ส่วนตะกี้ที่เขาบอกว่านี่เป็นอ่าพริกญี่ปุ่นนะคะ
ของแฟนนี่
เป็นพริกญี่ปุ่นไว้โรยปลาไหลนะคะ นี่ก็เป็นซอสอ่าที่กินกับข้าวหน้าปลาไหลนั่นเอง วันนี้ที่ได้มานี่ก็อ่าผักดอง เป็นผักดองนะคะ นี่เป็นน้ำซุปปลาไหลนะคะที่รักช่วยเปิดอ้อได้แล้วนี่น้ำซุป
อืม
เห็นไหมน้ำซุปปลาไหล หอมมากแล้วอากาศเย็นๆแบบนี้นะ
อืมเปิดไม่ขึ้น
บีบค่ะ
นี่โอ้โห
อ่า แล้วก็นี่มาแล้วเซตเล็ก เซตเล็กนะคะ ว้าว ว้าว น่ากินไหมอ่ะ น่ากินไหมอ่ะ โอ้ขวัญหิวหอมมาก ดูเม็ดข้าวเขาสิ ดูปลาไหลเขาสิ ดูควัน ดูกลิ่นอาย ควันที่ขึ้นมาสิ โอ้ยแม่เจ้า หิวอ่ะ โอ้ย ว้าว เซตสามพันเก้า มันดีแบบนี้นี่เอง
อืม
คือมันเต็มปิ่นโตเลย ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อืม
ตอนนี้ก็มาจ่ายเงินอยู่นะครับ จ่ายค่าเสียหายทั้งหมดที่กินแล้วก็เที่ยวกลับบ้านนะครับ เอาเอากลับโรงแรมค่ะพูดผิด คือร้านนี้บันไดเขาชันมาก มองจากข้างล่างนี่คือขาสั่นเลยอ่ะใครอยู่ระดับเนี้ย คือตอนนี้กลัวกันก้าวลงบันไดมากเลย
ขาสั่นเลยทีเนี้ยบันไดดูสิ นี่ยังอยู่ในท่านั่งเตรียมลงไปนะคะ กลัวตกบันไดมากเลยตอนนี้กลัวมาก ขาเย็นวูบบ้าไม่มีแรงละโอ้ยจะลงไปยังไงเนี่ย จะลงไปยังไงก่อน จับราวบันไดแล้วค่อยๆเดินโอเค
ในที่สุดก็เดินลงมาได้แล้วนะคะทุกคน เขาจะมีถังใส่อ่าพลาสติกที่ไม่ใส่รองเท้าตะกี้มานะคะ อันนี้ก็ใส่รองเท้า
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.